Late nights, been on long flights, stayed on strange time.
สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจที่ท่านได้ส่งมอบให้กับบัวบุษบง story นะคะ ขอบคุณมากๆจากใจเลยค่ะ ค่ะ และในวันนี้บัวบุษบงจะนำเสนอคลิปการเปิดกล่องพัสดุนะคะ ได้รับพัสดุมาจากพี่สาวที่แสนดีอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ชื่อว่าพี่ต้อยนะคะ พี่ต้อยส่งอะไรมาให้เนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ บัวบุษบง story ได้ไปรับวัคซีนเข็มที่สอง คือเป็นแอสตราเซเนกานะคะ พอกลับมาถึงบ้าน ก็ได้รับพัสดุกล่องนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูนะคะว่าข้างในพัสดุของพี่ต้อยจะเป็นอะไรค่ะ ก็มีเรื่องขำๆจะเล่าให้ฟังนะคะ คือได้รับโทรศัพท์นะคะ จากเจ้าหน้าที่ที่ส่งพัสดุนะคะ ถามว่าพี่พี่บ้านของพี่เลขที่อะไร เราก็สงสัยเอ๊ะมันก็ไม่อยู่ในที่หน้ากล่องพัสดุเหรอ เขาก็บอกว่าคือคนที่ส่งพัสดุนะคะ เขียนบ้านเลขที่บ้านหนึ่ง แต่ว่าเจ้าหน้าที่ของบริษัทส่งข้อมูลมาเป็นอีกบ้านเลขที่หนึ่ง ก็เลยขำๆนะคะ อย่างนี้มันก็หากันแย่เลย ดีที่ว่ามีเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็เลยได้ถามไถ่กันค่ะ อุ้ยเปิดออกมาแล้วค่ะทุกคน ข้างในกล่องพัสดุก็คือน้ำพริกปลาสลิดนั่นเองค่ะ พี่ต้อยส่งมาให้สองกระปุกนะคะ น้ำพริกปลาสลิดจากสมุทรปราการค่ะ และอีกอันหนึ่งก็คือกุนเชียงปลาค่ะ เป็นกุนเชียงปลาของจังหวัดสมุทรปราการเช่นเดียวกันค่ะ ปลาที่ว่านี้ก็คือปลาสลิดนะคะ น้ำพริกจากปลาสลิด กุนเชียงจากปลาสลิดค่ะ ที่จังหวัดสมุทรปราการเขาจะมีชื่อเสียงนะคะ ปลาสลิดบางบ่อไงคะทุกคนค่ะ น้ำพริกปลาสลิดนี้นะคะ เคยทานค่ะ นำไปคลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็โปะด้วยไข่เจียวหรือไข่ต้มโหรับรองค่ะ อร่อยสุดยอดเลยค่ะทุกคน ถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ส่วนกุนเชียงปลาสลิดนี้ไม่เคยทานค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะก็ยังคงอยู่ในสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะออกไปข้างนอกบ่อยๆนะคะ อาหารที่เราควรจะตุนไว้ก็คือจะต้องเป็นพวกอาหารแห้งๆที่สามารถเก็บไว้รับประทานได้นานๆนะคะ ถ้าหากเรามีกิจธุระจำเป็นที่จะต้องออกนอกบ้านนะคะ อย่าลืมนะคะ สวมแมสตลอดเวลาและก็หมั่นล้างมือ ไม่ว่าจะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือล้างมือด้วยน้ำสะอาด และอย่าลืมนะคะ เว้นระยะห่างทางสังคมกันไว้ด้วยค่ะทุกคน อดทนกันไว้อีกสักนิดนะคะทุกท่านคะ เพราะเราเชื่อว่าอีกไม่นานสถานการณ์นี้น่าจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ และเมื่อถึงเวลานั้น เราทุกคนก็จะสามารถออกเดินทางกันไปได้อย่างอิสระเสรีเหมือนเช่นที่เคยเป็นมาค่ะ นี่ไงคะ กุนเชียงทอดของเราทอดเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ การทอดกุนเชียงของบ้านเรานะคะ ไม่ใช้น้ำมันนะคะ จะใช้เป็นน้ำค่ะ เราจะใส่น้ำลงไปในกระทะเล็กน้อย แล้วก็นำกุนเชียงที่หั่นแล้วลงไปนะคะ เมื่อน้ำแห้งนะคะ น้ำมันจากกุนเชียงก็จะออกมา เราก็กลับกุนเชียงไปมา เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ กุนเชียงนี้ก็สามารถนำไปทานกับข้าวสวยหรือข้าวต้มก็เข้ากันดีนะคะ แอบชิมกุนเชียงทอดแล้วค่ะ รสชาติดีอร่อยมากๆเลยค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ